ท่านพุทธศาสนิกชนผู้หนักแน่นในพระพุทธศาสนาทุกท่าน จงถึงซึ่งความสุขทั้งสามประการดังบาลีที่ว่าสุขังจติวิทังเทตุขิปังปะเปทโบมตัง ความสุขทั้งสามประการคือความเป็นผู้มั่งมีสีสุขอันได้แก่มนุษย์สมบัติความเป็นผู้อยู่ดีมีสุขอันได้แก่สวรรค์สมบัติความเป็นผู้อยู่เย็นเป็นสุขอันได้แก่พระนิพพานสมบัติจงบริบูรณ์แก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเถิดเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
ค่ะ ท่านผู้เจริญทั้งหลายเตรียมตัวกล่าวคำสาธุการพร้อมกันเจ้าค่ะ สาธุพุทธสุโพธิตา สาธุความตรัสรู้ดีจริงของพระพุทธเจ้า สาธุ ธัมมาสุธัมมตา สาธุความเป็นธรรมดีจริงของพระธรรม สาธุ สังฆสุปฏิปัตติ สาธุความปฏิบัติดีจริงของพระสงฆ์ อาโหพุทโธ พระพุทธเจ้าน่าอัศจรรย์จริง อาโหธัมโม พระธรรมเจ้าน่าอัศจรรย์จริง อาโหสังโฆ พระสงฆ์เจ้าน่าอัศจรรย์จริง อาหังพุทธังจา ธัมมัจจา สังฆังจา สารนังคตา ข้าพเจ้าถึงแล้ว ซึ่งพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกถึง อุปาสิกตัง เทเสสิง ภิกขุสังฆัสสะ สัมมุขา ข้าพเจ้าขอแสดงตน ว่าเป็นอุบาสิกา ใน ที่จำเพาะหน้าพระภิกษุสงฆ์ เอตังเมสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง ข้าพเจ้า พระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่งอันเกษมของข้าพเจ้า พระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่งอันสูงสุด เอตังสรณัง อาคัมมา สัพพะทุกขาปโมจเย เพราะอาศัยพระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่ง ข้าพเจ้าพึงพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ยะถาพลังจะเลยยะหัง สัมมาสัมพุทธัสสาสนังข้าพเจ้าจะประพฤติ ซึ่งพระธรรมคำสั่งสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยสมควรแก่กำลัง ทุกขานิสา นาเสวะ ทาคีนิสังอนาคเต ขอข้าพเจ้าพึงมีส่วนแห่งพระนิพพาน อันเป็นที่ยกตนออกจากทุกข์ในอนาคตกาลอันใกล้นี้เทอญ
พรเนาะ เอาแม่ออกรับพรเด้อ หลวงพ่อมหาเพิ่นว่าให้พรว่าซั่นภาษาบาลี ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อาภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ
สาธุ
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ขอนอบน้อมกราบนมัสการ ขอขมาพระอาจารย์ทั้งพระประธานองค์ศักดิ์สิทธิ์ หากพวกข้าน้อยทำผิดพลาดไป ขอโทษโปรดให้อภัย กรรมอย่าได้ติดตามคำเขต โยยาเยเข้ามาในเขตอาราม ทุกทุกคนหวังจะทำความงาม บุญกุศลขอให้ติดตาม สร้างความงามกันทุกคน เบื้องต้นคารวะบูชา ด้วยธูปเทียนและมาลาต่อพระรัตนตรัย ขอศีลจากพระคุณไป แต่ละข้อใดๆ ขอให้ได้สมดังใจปอง ฟังเทศน์ฟังธรรม ขอให้บุญนำคุ้มครอง บุญกุศลขอให้เป็นสะพานทอง รองรับพวกข้าน้อยด้วยเถิด ขอแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ พวกข้าน้อยทั้งหลาย จะขอลากลับ ก้มบรรทากลับคืนสู่บ้านตน เพราะกิจอื่นทางบ้านก็มากมี ขอกราบอัญชุลี ขอให้พระสงฆ์จงเจริญ หันทาทา นิมาจังพันเต อา ภุสา อาหุจิจา มะยังพระนุกรณิยา
ยัสสถานิตุมเหกาลังมัญญถา
สาธุอามะภันเต
ได้เชิญคุณพ่อผู้ใหญ่วิเชียรคุณพ่อผู้ใหญ่จักรพัฒน์มาถวายการเทศน์เด้อมา ตรงนี้เด้อมาถวายคนหนึ่งถวายผ้าไตร
ครับธรรมะสัญจรมื้อนี้ก็จบลง
มาถวายการเทศน์
เป็นด้วยดีครับ เก่งมากครับโอ้ย
เดี๋ยวนี้ออกก็อย่าเพิ่งลุกเด้อ ลุกนะ
ครับประมาณนี้พี่น้อง
เอาคนละอัน มา เป็นระยะ
ครับที่ทำก็ พระก็เรียบร้อยแล้วครับ เสียงดีครับ นี่คือ
พระสงฆ์ได้กราบหลวงพ่อพร้อมๆกันพระสงฆ์
ธรรมสัญจร
กราบ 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 เณรน้อยหันมากราบลูกหันมากราบหลวงพ่อเร็ว เอาอัญชลี
อัญชลี
วันทา อภิวาทพุทโธเมนาโถ
ว่า เมนาโถ
อัญชล
อัญชลี วันทา
วันทา
อภิวาท
อภิวาท
ธัมโมเมนาโถ
อัญชล
อัญชีลี
วันทา
วันทา อภิวาท
อภิวาทสังโฆเมนาโถ
สังโฆเมนาโถ
อัญชลีวันทา
วันทา
สา
สาธุ เสร็จเรียบร้อยครับ
ญาติโยมกราบ อัญชลี วันทา อภิวาทพุทโธเมนาโถ อัญชล
ชลี
วันทา
วันทา อภิวาท
อภิวาท
ธัมโมเมนาโถ
อัญชล
อัญชลี
ีวันทา
วันทา อภิวาท
อภิวาท
สังโฆเมนาโถ
โคเมนาโถ
อัญช
อัญชลีวันทา
ลี วันทา สาธุ
ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยมีความสุขความสงบในครอบครัวของตน เจอกันใหม่ปีหน้าฟ้าใหม่เนาะ
ครับ
รักษาสุขภาพให้ดีเด้อทุกท่านทุกคน
จบ เรียบร้อยครับพี่น้อง เดินทางปลอดภัยเด้อมีแต่ความโชคดีเด้อพี่น้องเด้อ เก่งมากเก่งมากโอ้ชื่นใจชื่นใจ ครับ
แนะนั่งอยู่ก่อน
ครับประมาณนี้ครับ สิได้พ้อกันง่ายเนาะบัดนี้เนาะเฮ็ดจังไดเนาะ
เดี๋ยวพอเพิ่นออกประตูกันเด้อญาติโยมทางประตูนี่เด้อเดี๋ยวพอเพิ่นขึ้นรถซะก่อน
ครับประมาณนี้พี่น้อง
อนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนเด้อ ญาติโยมทุกบ้านทุกซอง ค่อยๆ ย่าง ค่อยๆ ย่าง ใจเย็นๆ โอ้ ได้ฟังเทศน์คักเนาะ อย่าลืมพุทโธเด้อล่ะเด้อ ย่างตามกัน อย่าลืมพุทโธเด้อ โอ้ คักเนาะ สารพันคณะเนี่ย
โดย
คัก
สองอัน
เดี๋ยว
เก้า
ว่ามาอยู่อะ
มาเด้ มาเด้
โอ้
มามื้อแลงมาอีกเด้อ ซื้อมาอีกเก้า
ผมมาบ่แล้วเลยเนาะ
โดย มันไปปัจจุบัน
พ่อครับ เก็บของเหรอครับ
ลาพระอาจารย์ครับ